รู้ไหมครับ แค่การสำลักเล็กๆ ที่เจอกันบ่อยๆ อาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่อันตรายต่อชีวิตได้ แต่จริงๆ แล้ว เรามีวิธีง่ายๆ ที่ช่วยป้องกันได้ครับ เวลาที่พ่อแม่หรือผู้สูงอายุหลายๆ คนบ่นว่า กินข้าวแล้วติดคอสำลักน้ำบ่อย หลายคนอาจคิดว่า มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ แต่จริงๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เลยนะครับ อาการสำลักบ่อยๆ สามารถทำให้อาหารหรือน้ำไหลเข้าไปในปอด แล้วก็เกิดปอดอักเสบจากการสำลักได้ ซึ่งถือเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผู้สูงอายุต้องนอนโรงพยาบาล และบางครั้งรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตเลยครับ
อ้าว แล้วทำไมพออายุมากขึ้นถึงกลืนลำบากขึ้นล่ะหมอลูก เมื่อก่อนกินอะไรก็กลืนง่ายๆ ไม่เห็นมีปัญหาเลย
อันนี้เป็นเพราะว่าพออายุมากขึ้น กล้ามเนื้อรอบๆคอและกล่องเสียงของเราจะเริ่มอ่อนแรงครับ การทำงานก็ไม่ประสานกันเหมือนตอนหนุ่มสาว เวลาเรากลืน มันเลยมีโอกาสที่อาหารจะลงไปผิดทางหรือติดคอได้ง่ายขึ้นครับ เพราะถ้ามันเกิดขึ้นบ่อยๆ มันนำไปสู่ปัญหาใหญ่ได้ถึง สี่ อย่างเลยครับ หนึ่ง. ปอดอักเสบจากการสำลัก นี่คือสิ่งที่อันตรายที่สุดครับ เมื่อเศษอาหารหรือน้ำหลุดเข้าไปในหลอดลมและลงไปที่ปอด มันจะเกิดการติดเชื้อที่รุนแรงได้ ซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆ ในผู้สูงอายุที่มีภาวะกลืนลำบากเลยนะครับ สอง. ภาวะขาดสารอาหาร พอเรากลืนลำบากกลัวสำลัก เราก็จะเริ่มกินน้อยลง เลี่ยงอาหารที่เคี้ยวยาก สุดท้าย ร่างกายก็จะได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ ทำให้ผอมลง อ่อนเพลีย ไม่มีแรง สาม. ภาวะขาดน้ำ เหมือนกันเลยครับ แค่ดื่มน้ำก็ยังสำลัก ทำให้เราไม่อยากดื่มน้ำ พอดื่มน้อยลงร่างกายก็ขาดน้ำ ซึ่งส่งผลเสียต่อทุกระบบในร่างกายเลยครับ สี่. คุณภาพชีวิตลดลง จากที่เคยมีความสุขกับการกิน การเข้าสังคม ก็จะกลายเป็นความทุกข์ทำให้รู้สึกโดดเดี่ยว และอาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้ครับ มีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ใน Journal of the American Geriatrics Society บอกไว้เลยครับว่า ผู้สูงอายุอายุเกิน หกสิบห้า ปีมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีอาการกลืนลำบากจริง ๆ บางทีทานข้าวแล้วรู้สึกเหมือนอาหารติดที่คอ บางคนต้องรีบดื่มน้ำตามตลอด หรือบางคนถึงกับกลัวจนไม่อยากกินอาหารที่ชอบเลยครับ
แล้วอย่างนี้มันอันตรายจริงๆเหรอหมอลูก แค่ไอบ่อยๆเองนะ
ครับพ่อ เพราะถ้าอาหารหรือน้ำลงไปที่ปอด มันอาจทำให้เกิดโรคที่เรียกว่า aspiration pneumonia หรือปอดอักเสบจากการสำลัก ซึ่งนี่แหละครับเป็นหนึ่งในสาเหตุการเสียชีวิตที่พบบ่อยในผู้สูงอายุเลย
งั้นถ้ากลัวสำลักต้องเลิกกินอาหารแข็งๆไปเลยใช่ไหมหมอลูก
ไม่จำเป็นเลยครับแม่ จริงๆ แล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือการฝึกกล้ามเนื้อรอบๆ คอให้แข็งแรง จะได้ช่วยให้การกลืนทำงานได้ดีขึ้นครับ ลองสังเกตสัญญาณเตือนง่ายๆ เหล่านี้นะครับ ถ้ามีข้อไหนตรงกับเราหรือคนใกล้ชิด ควรเริ่มใส่ใจเป็นพิเศษแล้วครับ ไอ สำลัก หรือต้องกระแอมบ่อยๆ ระหว่างหรือหลังกินอาหาร ดื่มน้ำ รู้สึกเหมือนมีเศษอาหารติดค้างอยู่ในลำคอ มีเสียงเปลี่ยนไปหลังกลืน เช่น เสียงแหบพร่า หรือเสียงเหมือนมีเสมหะ ต้องใช้เวลาในการเคี้ยวและกลืนนานกว่าปกติ น้ำหนักลดลงโดยไม่ทราบสาเหตุ มีน้ำลายไหลหรืออาหารล้นออกจากปากควบคุมไม่ได้ ต้องกินอาหารคำเล็กๆ และต้องดื่มน้ำตามทุกคำ ผมเคยมีเคสคุณยายอายุ เจ็ดสิบสอง ปี สำลักบ่อยจนไม่กล้ากินข้าวเลย ลูกๆเป็นห่วงมาก พอมาหาหมอตรวจแล้วพบว่ากล้ามเนื้อกลืนอ่อนแรง พอได้ฝึกออกกำลังกายคอสามท่าง่ายๆ ที่ผมจะสอนวันนี้นะครับ แค่หนึ่งเดือน อาการสำลักก็น้อยลง กินข้าวได้อร่อยขึ้น และไม่ต้องกลัวเหมือนก่อนเลยครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาเริ่มฝึกกันเลย ผมจะสอน สาม ท่าง่ายๆ ที่พ่อแม่สามารถทำเองที่บ้านได้ ท่าที่ หนึ่ง Shaker Exercise เงยและก้มคอ ท่านี้ตั้งชื่อตามคุณหมอเรซาเชเกอร์ผู้คิดค้นนะครับ มีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกลุ่มกล้ามเนื้อที่อยู่เหนือลูกกระเดือก ซึ่งทำหน้าที่สำคัญในการดึงให้หูรูดหลอดอาหารส่วนบนเปิดออกตอนเรากลืนครับ วิธีทำง่ายมากครับ หนึ่ง นอนราบลงบนพื้นหรือเตียงที่ไม่มีหมอนหนุน ปล่อยแขนไว้ข้างลำตัวตามสบาย สอง ค่อยๆ ยกศีรษะขึ้นมา มองไปที่ปลายเท้าตัวเอง โดยที่ห้ามยกหัวไหล่ขึ้นตามเด็ดขาด ให้หัวไหล่ติดพื้นไว้ สาม ค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม ช้าๆ แล้วค่อยๆ วางศีรษะลง สี่ ทำซ้ำแบบนี้ สิบถึงสิบห้า ครั้งนับเป็น หนึ่ง เซต พัก หนึ่ง นาที แล้วทำซ้ำให้ได้ สาม เซตครับ
โอ้โห มันเมื่อยคอเลยนะหมอลูก
ใช่ครับแม่ แรก ๆ อาจจะเมื่อย แต่การเงยและก้มคอแบบนี้จะช่วยให้กล้ามเนื้อหน้าคอทำงานดีขึ้นครับ เวลาเรากลืน มันจะช่วยดึงกล่องเสียงขึ้นทำให้ป้องกันอาหารหรือน้ำไหลเข้าหลอดลมได้ดีขึ้น ท่าที่ สอง effortful swallow กลืนแรงๆ เป็นการเพิ่มพลังโดยรวมของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการบีบไล่อาหารลงคอครับ วิธีทำก็คือ หนึ่ง. จิบน้ำเล็กน้อยในปาก สอง. กลืนลงไป แต่กลืนให้แรงที่สุด เหมือนกำลังกลืนก้อนอะไรที่ติดคอ สาม. ทำซ้ำ สิบ ครั้ง
อ๋อ ท่านี้เหมือนตอนพ่อพยายามกลืนยาแคปซูลเลย แล้วกลืนแรงๆแบบนี้ จะไม่เป็นอันตรายเหรอหมอลูก
ไม่เป็นไรเลยครับพ่อ อันนี้เหมือนการยกเวทให้กับกล้ามเนื้อคอครับ มันจะช่วยให้กล้ามเนื้อที่ใช้ในการกลืนแข็งแรงขึ้น พอแข็งแรงขึ้นแล้ว การกลืนก็จะมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ห้ามทำตอนกินอาหารมื้อหลักนะครับ เพราะอาจจะทำให้สำลักได้ง่ายขึ้น ท่าบริหารเหล่านี้ควรทำเป็นเซตออกกำลังกายในช่วงเวลาอื่นที่ท้องว่างครับ เช่นตอนเช้ากับตอนเย็น ท่าที่ สาม Mendelsohn Maneuver กลั้นคอค้างไว้ ท่านี้จะยากขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นการฝึกการควบคุม และเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ใช้ดึงลูกกระเดือกขึ้นค้างไว้ตอนกลืนครับ วิธีทำครับ หนึ่ง. ลองกลืนน้ำลายตามปกติก่อนครับ แล้วใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางแตะเบาๆที่ลูกกระเดือก จะรู้สึกว่ามันขยับขึ้นแล้วก็ลงใช่ไหมครับ สอง. ทีนี้ ตอนที่เราจะกลืนครั้งต่อไป ให้กลืนน้ำลายปกติ แต่พอรู้สึกว่าลูกกระเดือกขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้ว ให้พยายามใช้กล้ามเนื้อคอเกร็งและดึง ให้ลูกกระเดือกมันค้างอยู่ที่จุดสูงสุดนั้นไว้ให้นานที่สุด ประมาณ สองถึงสาม วินาที แล้วค่อยปล่อยลงมาตามปกติทำซ้ำสิบครั้ง
<laughs> อันนี้เหมือนเล่นกลเลยนะหมอลูกค้างลูกกระเดือกไว้เนี่ย
จริงครับแม่ แต่การทำแบบนี้มันช่วยฝึกให้กล่องเสียงปิดได้สนิทขึ้น เวลากลืนอาหารหรือน้ำก็จะไม่ไหลเข้าหลอดลมง่ายๆครับ จะเห็นว่า สาม ท่านี้รวมๆกันใช้เวลาไม่เกินวันละ สิบ นาทีเองครับ แต่ช่วยลดความเสี่ยงสำลักได้เยอะมากเลย เปรียบง่ายๆก็เหมือนกับที่เราออกกำลังกายให้หัวใจและขาแข็งแรง คราวนี้เรามาออกกำลังกายให้คอของเราบ้างครับ
แล้วถ้าฝึกไปแล้วยังสำลักอยู่บ้างล่ะหมอลูก แบบกลืนข้าวต้มก็ยังมีติดคอ
ถ้ายังมีอาการอยู่ก็ควรปรับอาหารเป็นพวกนิ่มๆ เคี้ยวง่าย เช่นข้าวต้ม โจ๊ก น้ำซุปข้น หรืออาหารที่บดละเอียดครับ แล้วก็ต้องปรึกษาหมอหรือนักกิจกรรมบำบัดด้านการกลืนเพิ่มเติมด้วย เพื่อหาวิธีที่เหมาะสมกับตัวเองครับ โอเคครับ ผมขอสรุปสั้นๆ อีกครั้งนะครับ หนึ่ง. ปัญหากลืนลำบากเป็นเรื่องที่เจอบ่อยในผู้สูงอายุ และอาจทำให้เกิดปอดอักเสบจากการสำลัก สอง. ท่าฝึกง่ายๆ ท่าเงยและก้มคอ Shaker Exercise ท่ากลืนแรงๆ Effortful Swallow และท่ากลั้นลูกกระเดือก Mendelsohn Maneuver และนอกจากการออกกำลังกายแล้ว การปรับพฤติกรรมการกินก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการสำลัก นั่งตัวตรงเสมอ เวลากินข้าวหรือดื่มน้ำต้องนั่งหลังตรง ไม่เอนนอนกินบนเตียงเด็ดขาดครับ กินคำเล็ก เคี้ยวช้าๆ ค่อยๆกิน ไม่ต้องรีบครับ เคี้ยวให้ละเอียดที่สุดก่อนกลืน มีสมาธิกับการกิน หลีกเลี่ยงการดูทีวีหรือคุยเพลินๆ ตอนมีอาหารอยู่ในปากครับ ปรับลักษณะอาหาร ถ้ายังกลืนลำบากจริงๆ อาจจะต้องปรับอาหารให้อ่อนนุ่มขึ้น หรือทำของเหลวให้ข้นขึ้น ซึ่งเรื่องนี้ควรปรึกษาแพทย์หรือนักกิจกรรมบำบัดก่อนนะครับ ดูแลสุขภาพช่องปาก แปรงฟันให้สะอาดเสมอ เพื่อลดเชื้อแบคทีเรียที่อาจจะสำลักลงปอดได้ครับ ภาวะกลืนลำบากถึงจะดูน่ากลัว แต่ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถรับมือและทำให้ดีขึ้นได้นะครับ การใส่ใจและฝึกฝนกล้ามเนื้อการกลืนตั้งแต่วันนี้ คือการลงทุนเพื่อความสุขในการกิน และความปลอดภัยในชีวิตของเราในวันข้างหน้า ก่อนจะจากกันวันนี้ หมอลูกอยากจะชวนคุยทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งครับ แล้วพี่ๆผู้สูงวัยทุกท่านล่ะครับ เคยมีประสบการณ์สำลัก หรือรู้สึกว่ากลืนอะไรลำบากบ้างไหม แล้วแต่ละท่านมีวิธีดูแลตัวเองหรือคนใกล้ชิดอย่างไรกันบ้างครับ ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลยเพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆท่านอื่นด้วย ที่สำคัญที่สุด หากอาการของท่านรุนแรง กลืนแล้วเจ็บ หรือน้ำหนักลดลงมาก อย่าลังเลที่จะไปพบแพทย์นะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ด้วยความห่วงใยจากหมอลูกครับ